แต่คือเคยกดเอ่อเขาทานนี่อ๋อ
อืม
ดูตอนนี้
ทางขึ้นเขาจ้า
เอฟคือตูนตูครั้งแรกก็สนมหลังล่านะ ซาคือจีสนม
เจ็ดเจ็ดกิโล
นั่นสิ
โค้ง เกือบไม่ได้เนาะโค้งเลย
สูง
ได้มาติ เนี่ยแบบพวกที่มารั่วนอนไหม
เออ ไปหาไหมเราไปหาไหม ไปหาผักอีนูน เมื่อก่อนเขาไม่ได้เอาให้เอารถขึ้นเนาะเขาเดินเนาะเราก็เดินเนาะ
ที่เราเราเนี่ย
อืม
รถก็เท่าจูนอยู่ค่ะ
อืม เฮ้ย กระตุก เราก็เดินมากว่าจะถึงตีนเขาเนาะ
ขึ้นไหวไหมเนี่ยพ่อ
ได้เกือบเนาะ
ขึ้นเขาพนมรุ้งเลยพี่น้อง
ขึ้นเป็นไหมเนี่ย
นี่ลง
นี่แค่ทางขึ้นนะจ๊ะ
คันเก่า ขี่ขึ้นสบายสบาย
ใครไม่เคยมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้จ้ะเด้
คันเนี้ยมันรอบรอบมันสูง
อ
ต้องใช้รอบสูง
ต้องลงไปเกียร์สอง
คันเก่าขึ้นเนียนเนียน เครื่องแรงกว่าแต่รอบมัน
เว้ย เจอรถทัวร์ แบบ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  แบบแบบแบบ
รถเล่ขึ้นสบายสบาย
ใช่ว่าขึ้นสบายมันก็ขึ้นเกียร์สองไม่ได้ เจอกันตรงแยก โค้ง ขึ้นเนินพอดี
เสียกันเสียอันอันอันนี้ต้องตั้งรักไหมวะติ
อืม
ตั้งหมายละไม่กระบะแรงบิดเยอะแยะท้องเยอะแยะ
เออเนี่ยถึงที่จอดรถแล้วเนี่ย
ครับ
เออ
อืม
เพื่อจะได้ยอมสร้างอยู่